สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนจ้า มื้อนี้พี่ตุ๊กกี้ก็สิมาเฮ็ดอันปอกอ้อย บ่มีหยังหลายดอก ปอกอ้อยเบิ่ง ปอกอ้อยไว้ได้กินได้อพี่น้อง ของหวาน เขาเรียกว่าของหวาน นี่ค่ะ เคยกินบ่พี่น้อง อ้อยสดๆ น่ะ เคยกินแต่อันเขาอันนั้นมันบ่ เคยกินตั้งแต่อันไอ้ที่เขาอะไรนะ ที่เขาแกะใช่ไหม ที่เขาปั่นใช่ไหม อันนี้เอามาสดๆ เลยพี่น้อง นี่แข็งๆ นะ ผ่าอ้อยพี่น้อง ผ่าอ้อยไว้ได้กิน มันแข็งบอกว่า พี่น้องเห็นสิ นี่พี่น้องให้เป็นคำมึงสิแม่ ไว้ได้กิน ใส่จานเฮาก็แช่เย็นไว้จ้ะ นั่น นะ ผ่าอ้อยไว้กินพี่น้อง ข้อมันก็กินไม่ได้นะคะ นั่น เทียน ปอกอ้อย เคยกินตั้งแต่เขาปั่นมันบ่จ้าเคยกินตั้งแต่ที่ว่าเขาคั้นน้ำเพื่อมาขายใช่ไหมน้ำอ้อยสดใช่ไหมคะ อันนี้ปอกสดๆเลยจ้ะนี่ สดๆเลยทุกคน นี่เห็นไหมนี่ จุ๊บ พี่น้องน้ำมันนะ เอากากมันถิ่มนะพี่น้องเขาน้ำกินแต่น้ำมันไหม หวานทุกคน โอ้ย มึงลูก อุ้ย โอ้ย ขาเหนียวหมดเลยทุกคน เคยกินบ่จ้า อ้อย เคยกินบ่ นี่แหละอ้อยสดทุกคน ใส่มือเจ้าของ เห็นไหมทุกคน นี่จ้า อ้อยเห็นบ่เนี่ย ได้หนึ่งจานแล้วทุกคน <laughs> อ้วนนะพี่น้องมึงดู แต่มันเหมือนมัน โป๊กโป๊ก เคยไปตัดอ้อยพี่น้อง ไปตัดอ้อยที่ว่าเขาตัดขาย ตัดอะไรนั่นไหมตัดรับจ้างนั่นไหมตัดใส่ขาเจ้าของนี่สันแข้งนี่แหละพี่น้องเรียกว่าจับอ้อยเลยจ้านี่แหละเพิ่งมาจับ กี่ปีแล้วเนี่ย10 ปีแล้วมั้งเนี่ย10 ปีเลยละพี่น้อง 10 ปีค่ะ เพิ่งมาจับนี่นะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งดู เป็นตาแซ่บบ่จ้านี่ สิลาพี่น้องส่ำนี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ